สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนจ้า มาเบิ่งมื้อนี้พากันมาเฮ็ดหยังจ้ากับแม่
ฟ้าดีสิฟ้าเด้อเนี่ย
<laughs> ฮะดีขึ้นฟ้าอีพ่อก็ระวังเลยเด้อ
หำแตกอีก
ห่วยหำแตกจังใด
ก็ก็ฟังฟัง
<laughs> ผลผลิตจ้าทุกคนจ้าเก็บมะขามเทศหวาน รอคอยมาหลายปีจ้าจนที่ได้ปั๊มต้นถิ่มจ้ามันบ่เป็นหน่วย บัดปีนี้ผัดเป็นหน่วยบัดเนี่ยพุ่นน่ะ พ่อกำลังตัดกิ่งอยู่ มันสูงโพดจ้าทุกคนก็เลยตัดลงจ้ะ ตัดไอ้ให้มันต่ำลง เอาแต่กิ่งสิโนมโนมไว้ต่ำๆโอ้ยพ่อระวังเลยเด้อ ไปเบิ่งตา ตากำลังอัน ห้านอยู่ปล่อยให้ยายเก็บอยู่นี่นะจ้า <laughs> แปดสิบห้าแปดสิบหกปีห้านต้นไม้ทวนทวน
ไงสิจะได้นี่สิ
พุ่นทั้งหลังอีพ่อนั่น
เนี่ย
บอทั้งหลังคูน ต้นหนึ่งพุ่น หน่วยใหญ่ต้นนั่นน่ะ เฮาสิห้านลงแล้วเฮาสิจงให้กิ่งเฮ็ดกิ่งมันทะเนิงใบจ้าทุกคน แล้วเฮาสิได้เก็บง่ายๆ เฮาสิได้เอาง่ายๆปีหน้าเพราะว่ามันเพิ่งเป็นหน่วยปีแรกแม่จ้าทุกคนเนี่ย
มันก็เป็นปีนี้ละ
ดอกเต็ม เนี่ยเพิ่งเป็นปีแรกเนี่ย ดอกเต็มเลยจ้าทุกคนเนี่ย
ตอนหาเปียได้กูโยนลงสินะ
ได้กินหมดเลยเด้อนี่ เพิ่งเป็นปีแรกจ้ะทั้งเฮาก็ห้านลงเฮาเพราะว่าเฮาบ่ได้ห้านไว้นี่ต้นนี้ต้นนี้ห้านไว้จ้ะทุกคนนี่ ต้นนี้บ่สูงนี่ นี่ ดอกเต็มเลยจ้ะทุกคน ปลูกไว้ อ้าวอะโวคาโดต้นนี้ตายอีกแล้ว
โอ้แรงครับผม
อืม
แรงเอาเดียว
อะโวคาโดตายอีกแล้วต้นนี้จ้ะทุกคน นี่ปลาย่างหน้า ปลาม่วง ปลาขามเทศปลาปลาขามเทศปลานี่เห็ดออกบักย่างคักทุกคนเห็ดปวกจ้ะ นี่โฮมนี่เลยล่ะนี่ <laughs> ไปไปซอยย้ายเก็บก่อนจ้ะ
อะไรนี่ละลิเด้อ
เอาสิได้หน่อยได้หลาย ทุกคน เป็นตาเสียดายแตกที่เมิดนกกินเมิด พอเห็นตาพ่อใหญ่ไปเอิญบอก หนูหนูมาขาม นกกินเมิดแล้วเพิ่นว่า <laughs> มันได้แท้ อันมะขามเทศอันนกกินมะขามเทศเบิด แล้วว่าโหแต่ว่าว่าว่าบักขามบักขามแล้วว่า เออเออ เออเสียดาย เอาสิบ่ห้านเมิดดอกเขาจงไว้ ทุกคนค่ะ มะขามเทศพูดละได้เครื่องคู่แล้วพูดละ <laughs> โอ้เจ็บมือ ซอยย้ายเก็บกันจ้าทุกคน เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าได้หน่อยได้หลายเนาะจ้าทุกคนจ้าผลงาน ได้หลายเติบจ้า หวานด้วยจ้าทุกคน แล้วก็นี่พวกผักกระเดาจืดจ้า ปลูกไว้ในสวนคือกันเลยจ้าทุกคนนี่ บ่ขมสำหรับข้อบ่แม่นข้อผักกระเดาแท้นะจ้าทุกคน แซ่บ เพราะมันมันนี่จ้าทุกคน นี่ ของกินในสวน ตามฤดูกาลจ้าทุกคนจ้าขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า พอกันในคลิปวิดีโอถัดไปจ้าบ๊ายบายจ้า ทุกคนจ้าว่าสิกลับบ้านก็ยังไม่ได้กลับจ้า มาเอางัวกินน้ำจ้าสองโตข้างหลังพูน มันดื้อก็เลยได้ผูกมันนะจ้าสองโต วันนี้ก็เลยมานั่งเล่นเศร้าเมื่อยเบิ่งหมู่นี้จ้าทุกคน เบิ่งในจ้าทุกคน อันนี้นะพี่หนูเด้อจ้านี่ ให้พี่ชายไถให้ก่อน เพราะว่าฮอดเวลานั้นเขาจมมาไถยากก็เลยให้เขาไถก่อน รอบนึงจ้ะไถไว้ทิ้งไว้จังซี่เลยจ้าทุกคน ก็มาเบิ่งนั่งเบิ่งงัวกินหญ้าจ้ะ อ่างัวพี่หนูตัวหนึ่งท้อง ใกล้จะออกแล้วจ้าทุกคน ท้องแก่แห้งแล้วนะจ้ะเนาะมันอยู่ไสล่ะ สงสัยสิเป็นตัวนี้บ่ นี่เห็นแตะหลังอยู่นี่จ้ะนี่ นี่อันนั้นตัวถึกมันพุ่น สงสัยสิมาตัวนี้แล้วนี่เบิ่งหลังมัน โอ้บ่แม่นดอกพูนเว้าผิด คนละตัวพุ่นตัวพุ่นจ้ะพุ่นใช่ละ นั่น หลัง หลังตัวน้อยนะจ้ะตัวน้อยบังอยู่นั่นน่ะ ท้องแก่ใกล้สิคลอดแล้วจ้ะทุกคน นะคะ เบิ่ง นั่งเล่นเฝ้างัวจักหน่อยค่อยกลับบ้านเมื่อย เศร้าเมื่อยซะก่อนจ้ะ <laughs> ออกมาเล่นทุ่งนา ไปเฮ็ดหยังยังบ่ได้จ้ะบ่สบายบ่ทันหายดีจ้ะทุกคนนะคะ บรรยากาศหนาแล้งเนาะจ้ะทุกคนจ้ะ โอ้ย เมื่อยนั่งห่ม ไปแล้ว เข้าบ้านแล้วจ้าทุกคน ไปเลยนี่แม่ถือไม้ไปเลย ไป หัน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  แม่ถือไม้นะเนี่ย นี่นี่แม่ถือไม้ตีเลยเด้ ตีเลยนะสิมากินมันสำปะหลังนี่จ้า ตากมันสำปะหลังไว้นี่ มันสิมากินมันสำปะหลังจ้า ถ้ามันถึงเวลาให้กินจ้ะทุกคน ไป เบิ่งแน่ละมอกละแม่นนั่นนั่น ไปเฮ็ดมันแต่ตุนมันดิทน ละมอกละแม่นเพิ่นนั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 ่น ของพี่หนูกำลังสิออกตัวหนึงจ้ะ ตัวหนึงออกแล้วนั่นแหละรุ่นน้อยนั่นแหละ รุ่นกระปิกกระป๋อยนั่น แหมไม่ได้แม่ตี ถึงถึงเวลากินเขาคอกซะเกิน ไป ว้าย มันให้เถอะบักอันนี้ ไป เบิ่งมันเลยแม่ดูเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวเขาคอกก่อนค่อยกินอย่าให้กินเยอะ ฮะ ฮึฮึฮึบักงอก เบิ่งมันข้างข้างขาวคือกันกับตัวนี้จ้ะ ตัวพอมันแท้ๆขายไปแล้วเด้อจ้ะทุกคน ขายเปลี่ยนเอาตัวนี้มาแทนนี่จ้ะทุกคน อันนี้เลือดลอยมัน เอาทับแทนจ้ะ เอ้ยไปไปลูกไป ไปเข้าคอกเร็ว โอ้ยเลี้ยมละแบมละแบมละแบมเลยดูดู ไปลูกไปโก้ไป น่ะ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 มาแกงหัวใส่ตีตีตี ไป ไปลูกไป เข้าบ้านเลยไปไหมไหมไป ไป แฮะ เดี๋ยว ตามงัวหน่อยเดี๋ยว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  <coughs> ไป โอ้ยแม่เอิญมาอยู่ดอกมันวนสิกินเอาอีหลีนี่ เออเอาสนะ นี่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 แม่ของพี่หนูนี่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 กำลังสิออกนี่ท้องเป่งเป่งนี่ไป ไป ไปไป โอ้ทุกคนว่ะเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู ละงกละเงิน บางนี่จอยเพราะว่าบ่กินหญ้าห่วงหมู ไป อีบรินก็จอยจอยอีบรินก็ได้ พุ่น นั่นนั่นนั่น นั่นหยอกกันอยู่นั่นเถิกคู่กันน่ะ ไปลูกไป อืม
นั่นนั่น